เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 1 กรกฎาคมเช้านี้ครับเรามากันที่ดีลเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของดาบิด เดเคอากันนะครับหลังจากที่สัญญาเดิมของเจ้าตัวน่ะได้หมดลงในช่วงเช้าวันนี้แล้วและจากรายงานตลอดช่วงคืนที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ได้ข้อสรุปแล้วกับเรื่องของดาบิด เดเคอาอยู่ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ออกมาประกาศเองว่าตอนนี้สโมสรกำลังพูดคุยถึงเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับดาบิด เดเคอาทุกอย่างยังคงเปิดกว้างครับกับนายทวารรายนี้ที่รับใช้สโมสรมายาวนานมากกว่า 12 ปีนอกจากนี้ร็อบดอสันนักข่าวของ ESPN นะครับก็เปิดเผยเพิ่มเติมว่าดาบิด เดเคอาจะแต่งงานในช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับดังนั้นสโมสรจะให้เวลานักเตะใช้เวลาส่วนตัวอย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามนั้นจอห์นเมทัฟผู้อำนวยการกีฬาของแมนยูไนเต็ดนะครับจะมีการนัดเจรจากับดาบิด เดเคอาแบบส่วนตัวเพื่อแก้ไขสถานการณ์ที่เป็นอยู่อย่างแน่นอนครับนอกจากนี้ซามูเอล ลักเฮิร์สนักข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ก็เป็นอีกหนึ่งรายนะครับที่ออกมาคอนเฟิร์มว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของดาบิด เดเคอากับทางทัพปีศาจแดงนั้นยังคงจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและจะเป็นการเจรจาแบบตัวต่อตัวในช่วงสัปดาห์หน้าครับเรามาต่อที่เรื่องงบการเสริมทัพของสโมสรกันบ้างนะครับกับรายงานล่าสุดจากทาง Manchester Evening News โดยจากรายงานนะครับเผยว่าหลังจากที่แมนยูไนเต็ดดึงตัวเมสันเมาท์เข้ามาร่วมทีมแล้วด้วยค่าตัวประมาณ 60 ล้านปอนด์และตอนนี้ครับเอริค เทนฮากก็เหลืองบเสริมทัพประมาณแค่ 65 ล้านปอนด์เท่านั้นในการดึงกองหน้าตัวเป้าเข้ามาร่วมทีมนะครับแต่งบมันอาจจะมีเพิ่มมากขึ้นหากว่าสโมสรสามารถปล่อยนักเตะส่วนเกินออกจากทีมได้โดยตอนนี้กับกองหน้าเป้าหมายของสโมสรเรานะครับไม่ว่าจะเป็นวิกตอร์ โอซิมเฮนของนาโปลีกอนซาโล รามอสของเบนฟิก้าแฮร์รี่เคนของสเปอร์แรนดัลโคโลโมนีของแฟรงก์เฟิร์ตหรือว่าจะเป็นรัสมุสฮอยลุนของอาตาลันตานั้นแต่ละคนก็ต้องบอกว่าค่าตัวเกิน 65 ล้านปอนด์เท่านั้นครับหรือบางรายอย่างรัสมุสฮอยลุนนะตอนแรกก็ไม่ถึงหรอกนะครับแต่ถ้าว่าตอนนี้อาตาลันตาก็โกงค่าตัวเกินกว่า 70 ล้านปอนด์ไปแล้วทำให้ตอนนี้หนทางเดียวของแมนยูไนเต็ดในการจะเสริมกองหน้าเข้ามาร่วมทีมช่วงซัมเมอร์นี้ให้กับเอริค เทนฮากนะครับก็คือต้องปล่อยนักเตะส่วนเกินออกจากทีมไปให้ได้โดยตามข่าวตอนนี้นะครับก็อาจจะเป็นเฟลสที่ฟูแล่มให้ความสนใจอยู่ค่าตัวราวๆ 15-20 ล้านปอนด์ส่วนกับรายอื่นๆอย่างอเล็กซ์ เตเลสหรือว่าเอริกบายี่ที่สโมสรจะปล่อยออกจากทีมอย่างแน่นอนนะครับจนถึงตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการจากสโมสรไหนยื่นเข้ามาเลยครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับการประกาศอย่างเป็นทางการจากทางสโมสรว่า 2 นักเตะตัวยืมอย่างมาเซล ซาบิเซอร์และก็วาเวคฮอสจะกลับสู่สโมสรต้นสังกัดเดิมแล้วนะครับอย่างบาเยิร์นมิวนิกและก็เบิร์นลี่ตามลำดับครับโดยสำหรับในรายของมาเซล ซาบิเซอร์ที่ทัพปีศาจแดงยืมมาจากบาเยิร์นนะครับก็มีโอกาสลงสนามให้กับทีมไปทั้งสิ้น 18 เกมด้วยกันนะครับจากทุกรายการทำไปได้ 3 ประตูและก็มีอีก1แอสซิสต์ครับส่วนในรายของวาเวคฮอสที่ยืมมาจากเบิร์นลี่นะครับลงสนามกับทีมทั้งสิ้น 31 นัดจากทุกรายการทำไป 2 ประตูและก็มีอีก 3 แอสซิสต์ด้วยกันครับซึ่งกับทั้ง 2 รายนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าสโมสรจะมีการดีลใครมาร่วมทีมแบบถาวรบ้างนะครับโดยกับในรายของซาบิเซอร์นั้นมีค่าตัวราวๆ 15-20 ล้านยูโร ส่วนวอลเวคฮอสนั้นคาดว่าถ้าเจรจาจริงไม่น่าจะเกิน 5-10 ล้านยูโรครับเรามาต่อที่ข่าว Official จากทางเว็บไซต์สโมสรกันต่อเลยนะครับกับเรื่องของอีธานแลดโดยเมื่อคืนที่ผ่านมาครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าได้ปล่อยตัวอีธานแลดแบ็คขวาดาวรุ่งวัย 21 ปีให้กับสโมสรเบอร์มิงแฮมซิตี้จากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพด้วยค่าตัวประมาณ 750,000 ปอนด์พร้อมกับที่ใส่ออปชั่นจะได้ส่วนแบ่งนะครับหากว่าเบอร์มิงแฮมซิตี้นะมีการขายนักเตะในครั้งต่อไป ข่าวต่อมานะครับกับเรื่องของเจดอนซันโชกันบ้างครับกับรายงานของทางฟุตบอลอินไซเดอร์วันนี้พีทโอรุกนักข่าวของสื่อเจ้าดังกล่าวนะครับได้ออกมาระบุว่าทางทัพปีศาจแดงไม่ปิดโอกาสนะครับจะปล่อยตัวเจดอนซันโชออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หากว่ามีสโมสรไหนก็ตามครับแสดงความสนใจเข้ามาเนื่องจากว่าทางทัพปีศาจแดงนั้นต้องการเงินทุนนะครับเข้ามาให้กับเอริค เทนฮากในการเสริมทัพนักเตะแนวรุกช่วงซัมเมอร์นี้โดยแมนยูไนเต็ดนะครับพร้อมจะเปิดรับฟังข้อเสนอที่เป็นไปได้ยื่นเข้ามาครับยังอยู่กับเรื่องปล่อยนักเตะนะครับมาที่ข่าวต่อไปกับเฟร็ดกันบ้างครับวันนี้ข่าวลือจากทาง Daily Mail นะครับได้ออกมาเผยว่าสโมสรโรม่าซึ่งมีโชเซ่มูรินโญ่เป็นกุนซือนะครับแสดงความสนใจอยากได้ตัวเฟร็ดเข้าไปร่วมทีมช่วงซัมเมอร์นี้ดูนักเตะนะครับมีค่าตัวประมาณ 15-20 ล้านปอนด์โดยคาดว่าทั้งสองสโมสรนะครับจะมีการเริ่มติดต่อกันถึงดีลของเฟร็ดในช่วงสัปดาห์หน้าอย่างไรก็ตามตอนนี้ฟูลแลมก็จริงจังเช่นกันนะครับที่อยากจะได้ตัวเฟร็ดเข้าไปร่วมทีมช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้โอกาสของโรม่านะก็ไม่ง่ายเช่นกันนะครับกับการได้ตัวกองกลางวัย 30 ปีรายนี้เข้าไปร่วมทีมแต่สิ่งที่ชัดเจนนะครับคือทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพร้อมจะปล่อยเฟร็ดออกจากทีมอย่างแน่นอนครับในช่วงซัมเมอร์นี้มากันที่เรื่องการเสริมทัพกันบ้างนะครับเริ่มที่ดีลแรกกับดีลของอังเดรโอนาน่านายทวารจากอินเตอร์มิลานวันนี้รายงานล่าสุดจากอัลเฟรโดเปดูล่านักข่าวของสปอร์ตอิตาเลียนนะครับได้ออกมาระบุว่าทางฝั่งทัพปีศาจแดงนั้นเตรียมข้อเสนอประมาณ 45 บวก 5 ล้านปอนด์นะครับในการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการคว้าตัวโอนาน่าจากอินเตอร์มิลานเข้ามาร่วมทีมอย่างไรก็ตามนะครับอินเตอร์เนี่ยต้องการค่าตัวหลัก 50 ล้านปอนด์ยืนพื้นเลยและก็บวกโบนัสเล็กน้อยซึ่งกับดีลนี้นะครับอัลเฟโดเปดูล่ายืนยันว่าอินเตอร์พร้อมปล่อยครับและการเจรจาน่าจะไม่ยากเย็นนักและอีกรายงานจากมาติโอโมเรโตนักข่าวจากรีโลโวนะครับได้ออกมาระบุกับดีลของอังเดรโอนาน่าไว้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นให้ความสนใจนายทวารวัย 27 ปีรายนี้จริงนะครับทว่าณตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการจากทางฝั่งทัพปีศาจแดงถึงทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานแต่อย่างใดครับข่าวต่อมานะครับกับดีลของกอนซาโล รามอสกองหน้าตัวเก่งจากเบนฟิก้ากันบ้างวันนี้รายงานจากคอริโอเดมันยาสื่อดังของโปรตุเกสนะครับได้ออกมาระบุว่ารุยคอสตาประธานสโมสรเบนฟิก้าเนี่ยมั่นใจอย่างมากครับว่าทางทัพปีศาจแดงจะยื่นข้อเสนอหลัก 69 ล้านปอนด์หรือว่า 80 ล้านยูโรนะครับกับการจ่ายค่าฉีกสัญญาดึงตัวกอนซาโล รามอสเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนครับหลังจากทั้งสองสโมสรมีการเจรจาพูดคุยกับดีลนี้มาเป็นเวลาค่อนข้างนานแล้วมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของเมสันเมาท์กันบ้างครับวันนี้แมตต์ลอนักข่าวของเทเลกราฟนะครับได้ออกมายืนยันว่าเมสันเมาท์จะเข้ารับการตรวจร่างกายกับทางทัพปีศาจแดงในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับและหลังจากนั้นก็จะมีการเซ็นสัญญาและเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงสัปดาห์หน้าทันทีมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของลุยส์ซาฮาที่ได้ออกมาแนะเฟร็ดนะครับหากว่าในช่วงซีซั่นต่อไป ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเอริค เทนฮากควรจะเลือกย้ายสโมสรดีกว่าครับกับช่วงซัมเมอร์นี้ ถึงแม้ว่าเขายังคงเชื่อลึกๆนะครับว่าเฟร็ดเนี่ยยังมีอนาคตอยู่กับสโมสรอยู่ก็ตาม โดยหลุยส์ซาฮานะครับได้ทัศนะดังกล่าวเอาไว้ว่าสำหรับผมแล้วมองว่าเขาเป็นนักเตะที่มีความมุ่งมั่นอย่างมาก และผมก็จะไม่พูดอะไรแย่ๆเกี่ยวกับตัวเขาอย่างแน่นอน คุณสามารถบอกได้ว่าเขาน่ะฝึกซ้อมอย่างหนัก และก็เป็นผู้เล่นที่จงรักภักดีสุดๆต่อสโมสร แต่กับช่วงซัมเมอร์นี้ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเขาล้วนๆเลยล่ะ กับช่วงซัมเมอร์นี้หากว่าเขาต้องการย้ายทีมมันก็เป็นเรื่องที่พอจะเข้าใจกันได้นะ ถ้าเขาต้องการลงสนามมากกว่าที่แมนยูไนเต็ดฟูลแลมนะก็เป็นสโมสรที่ดีที่มีข่าวร่วมกับเขา และผมก็เชื่อว่าเขาจะมีโอกาสได้ลงเล่นมากกว่านี้อีก นี่จะเป็นดีลการย้ายทีมที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาอย่างแน่นอน แต่ผมเองก็ยังเชื่อลึกๆนะว่าเขานะก็ยังมีอนาคตอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าซีซั่นนั้นมันยาวนานมากๆ และคุณก็ไม่มีทางรู้ได้หรอกว่าในช่วงระหว่างซีซั่นน่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างเช่นเรื่องอาการบาดเจ็บหรือว่าอะไรทำนองนั้น แต่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะหากว่าเขาไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเอริค เทนฮากในซีซั่นหน้า เขานะก็ควรจะย้ายออกจากทีมนั่นแหละดีที่สุดแล้ว
หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม